พร้อมจัดส่งอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ ดี ซี หกแปด นะครับลูกค้าจาก ชัยภูมินะครับ ขนมาเช็คระบบนะครับคันนี้เป็นรถลูกค้านะครับไม่ใช่รถทางอู่ขายนะครับ ส่งมาเช็คระบบแก้ระบบเกียร์ปั๊มนะครับเกียร์มีปัญหามานะครับแก้ไม่จบ นะครับ ปั๊ม นะครับมีปัญหามานะครับไม่มีแรง ทางนี้หน่อย อีก นะครับแล้วก็ช่วงล่างโรลเลอร์ผ่าบูทใหม่หมดเลยนะครับ ทำใหม่หมดนะครับแก้ซองล้อนำใหม่นะครับ แล้วก็เกลียวดัน นะครับสูตรของทางอู่เรา ก็เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วแก้ระบบต่างๆหลายๆจุดนะครับคันนี้หลายจุดอยู่ นะครับก็เรียบร้อยแล้วครับพร้อมส่งมอบแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจ นะครับ ส่งรถมาเช็คซ่อมระบบกับทางอู่เรานะครับ รับจบ นะครับ ระบบ ทุกๆระบบของรถเกี่ยวข้าวนะครับ สอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ห้า ห้า นะครับ ขอบคุณครับ